โอเคก็กล่าวกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Toilet Tower นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้รีวิวตัวละครอะไรเลยเนาะซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าเหล่าคอกเนาะ ซึ่งวันนี้เกมก็อัปเดตด้วยนะซึ่งผมขอไม่สรุปแล้วกันนะในอีเวนต์นี้ แล้วก็จะมีตัวใหม่มาหนึ่งตัวด้วยนะทุกคน นี่แล้วก็เป็นไอเทมนี้เนาะเป็น trick นะครับผมก็ทุกคนน่าจะรู้จุดเก็บหมดแล้วแหละนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวไปลงด่านใหม่กันละกันนะด่านใหม่จะอยู่ตรงนี้เลยนะเป็นด่านคลาสสิกนั่นเอง นะแล้วก็ที่ผมไม่ได้ถ่ายเซิร์ฟวีเนี่ยทุกคนน่าจะรู้ปัญหาเนาะว่าตอนนี้ Toilet Tower เนี่ยเขาเด้งมาที่เซิร์ฟรวมนะครับแต่มันมีวิธีเข้าเซิร์ฟวีอยู่นะก็คือคัดลอกเซิร์ฟลิงก์ลิงก์วีอ่ะแล้วก็เอาไปแปะ ในแชทหรือว่าอะไรต่างๆเนาะแล้วก็กดเข้าแต่ว่าผมขี้เกียจทำนะครับก็ มาอย่างนี้เลยกันโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในเกมกันเลยครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะผมจะเลือกเป็น เอ่อ hard ก็พอผมไม่แน่ใจว่าเขาจะผ่านได้ไหมนะ นี่เป็นด่านคลาสสิกนะครับนี่เลยนะเป็นด่านที่คนน่าจะชินตา map ต่อสู้ที่ผมเคยเล่นก็มีนะ ครับตอนนี้ก็จะมีเจ้า เอ่อ ไม่แน่ใจนะว่าเขาชื่ออะไร แล้วก็มีเป็น เอ่อ กู้ป่ะกูกู้คอกแมนนะครับแล้วก็เป็นอารามคอกแมนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราปล่อยเขาลูดไปก่อนนะทางค่อนข้างเล่นง่ายอยู่นะครับวางโค้งในกันไว้นะ เดี๋ยวผมปล่อย wave แรกหลุดไปเลยนะครับ ซึ่งผมจะเล่นเล่นเลยละกันนะเอออาอาจจะตัดตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งไปเลยอาจจะปิดคลิปในด่านนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ทำ quest นะผมจะทำ quest ด้วยนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อนละกันเพราะว่ามอนมันหลุดเยอะแล้ว นะครับ เอ้ยวางตัวนี้ดีกว่ามุมนี้ดีกว่านะมุมนี้เอ้ย เอามุมนี้เอามุมนี้ <laughs> มันจะได้ตีหลังได้ด้วยนะทุกคนอ่ะ วางไปครับ เจ้าตัวนี้นะครับนะจะตีเป็น splash นะครับ splash ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะครับวงเอา damage ห้าร้อยนะครับผมวงกว้างสิบ cooldown สองวินะครับวงความกว้างระยะในการ splash เนี่ยสิบสองนะครับใช้ครับเลเวลแรกเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะ ค่อนข้างที่จะแพงนะ เดี๋ยวผมก็ วางฟาร์มอัพฟาร์มกันไปก่อนนะทุกคน อัพเกรดไปครับ อืม ตัวนี้ค่าค่าวางสองร้อยห้าสิบนะผมลืมพูดนะครับ ตัวนี้อยู่ในระดับ rare นะครับความจริงเขาก็เก่งนะผมมองว่าทุกตัวในอีเวนต์นี้เก่งหมดเลยนะในอีเวนต์คล็อกเนี่ย นะครับ อืมมาเดี๋ยวเราเตรียมอัพเขาเลยดีกว่านะน่าจะอัพได้แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจจบ wave นี้ เขาจะใช้เป็นระเบิดนะนี่นะโมเดลของเขานะทุกคน ค่อนข้างที่จะอืมสวยไหมก็ใช้ได้อยู่นะ อ่ะอัปเกรดไปเลยอัพรับ เขาไม่มีการ stun นะครับอ่ะอัปเกรดไปครับผม damage หนึ่งพันวงกว้างสิบสอง cooldown หนึ่งวินะครับแล้วก็เอ่อวงระยะในการ splash เนี่ยสิบสองนะ cooldown เออไม่ใช่ ค่าอัพพันห้าร้อยนะครับขออภัยครับผม ก็ยังเยอะอยู่นะแต่ก็เดี๋ยวเราฟาร์มไปแป๊บเดียวก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมอัปเกรดซะหน่อยไม่น่าหลุดนะตอนนี้ คิดว่า แต่ผมกลัวโดนไอตัวนั้น stun อีกอะไอ้นี่มันมาแล้ว ถ้าเขาโดน stun เนี่ยมีโอกาสแพ้นะครับนั่นไงโดนละ โอเคยังรอดอยู่ เขาโดนหลับอีกทีนะแต่ว่าเขาลุกขึ้นมาได้ อ่ะ เดี๋ยวอัปเกรดนี่ไปครับ มอนออกมาเยอะมากๆเลยนะ ตอนนี้ wave แปดแล้วทุกคน เอาตัวหลับไปแล้วครับรอบนี้ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย เลือดมันเยอะขึ้นใช่ไหม โอเคพันห้าเราอัปเกรดก่อนดีกว่านะครับนะพันห้าอัปเกรดไปครับตันแล้วนะเลเวลเขาจะตันอยู่ที่สามนะครับวงกว้างยี่สิบห้าครับผม cooldown ยี่สิบวงเอ่อคูเอ้ไม่ใช่ดิวงกว้างยี่สิบขอแพ้ผม cooldown หนึ่งวินะครับระยะในการ splash สิบห้าเลยนะเจ้าตัวนี้นะครับต่อไปเป็นอ่า พี่นาฬิกาแบบนาฬิกากุ๊กกู้ของเรา นะครับมาผมจะวางด้านหน้าแล้วกัน นี่ เขาจะตีเป็นเอ่อตีปกตินะโอเคไม่ใช่ตี splash นะครับไม่ได้ตี เอ โอ อี ไม่ได้ตีอะไรเลย จะหลุดไหมเนี่ยนะครับ damage เริ่มต้นห้าร้อยนะผมวงกว้างสิบห้า cooldown หนึ่งวิใช้คาบทั้งหมดหกร้อยอัปเกรดไปครับผม นะ damage จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะวงกว้างยี่สิบ cooldown หนึ่งวิใช้ค่าพันสองเลยนะอัปเกรดไป นะครับ damage สองพัน วงกว้างยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้า วินะเห็นไหมเขาจะยิงมาเป็นนกนั่นเองนะเพราะเขาเป็นแบบ นานาฬิกาแบบกุ๊กกู้อ่ะไม่ไม่ใช่นาฬิกาปลุกนะแต่ตอนแรกผมน่าจะพูดผิดนะเป็นนาฬิกาแบบ อ่านั่นแหละนะครับ ใช้คำทั้งหมด สองพันสี่ร้อย อัปเกรดไป damage ห้าพัน วงกว้างสามสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า วินะครับนี่โมเดลของพี่กุ๊กกู้ของเรา นะว่าสวยอยู่อุ้ยผมต้องวาง Alarm Clockman ด้านหลังแล้วแหละมาครับ Alarm Clockman ของเรา Alarm Clockman ตีเป็น เอ โอ อี นะครับ damage เริ่มต้นสองร้อยห้าสิบวงกว้างสิบห้า cooldown หนึ่งจุดห้า วิใช้ครับแปดร้อยอัปเกรดไป damage อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบวงกว้างยี่สิบ cooldown ศูนย์จุดห้า วิใช้ครับทั้งหมด สองพันสี่ร้อย อัปเกรดไปครับ damage หนึ่งพันแปดร้อย ครับวงกว้างสามสิบนะ cooldown ศูนย์จุดสี่ วิใช้ครับทั้งหมด สี่พันแปดร้อย เลยอุ้ยแพงนั่นแหละ อ่ะ ให้พี่เอ่อคุกกู้แมนของเราต้นเกมไปนะ ของเราต้นไม่ใช่ใช่ดิเป็นตัว carry ดิต้นเกมอะไรมันเลยต้นเกมมานานแล้ว <laughs> เฮ้ยไอตัวนี้มาครับ ผมว่าเซตนี้มาจะผ่านหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องขยับพี่อารามคอกแมนไปอยู่ด้านหน้าซะหน่อย วางตัวนี้ครับตีได้สองฝั่งเลย อ่ะ ต้องขยับหน่อยนะ พี่อารามคอกแมน เป็นระดับ legend นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมองว่าเก่งเลยนะ พี่อารามคอกแมน แล้วก็ขายตัวด้านหลังครับ อัปเกรดไป อัพตัวข้างหน้า โอเค วงเขากว้างอยู่นะทุกคนเจ้าตัวนี้ อารามคอกแมน นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค wave สิบแปดแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยว wave หน้าเราอัปเกรดเลยละกันนะ พี่อารามคอกแมนของเรา จะตึงสักแค่ไหนกันนะครับ รอไปก่อน รอไปก่อน เฮ้ย มาแล้วครับนะ สี่พันแปด ครับ อัปเกรดไป max เรียบร้อยครับผม damage สองพัน วงกว้าง สี่สิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า วินะครับ ตีเป็น เอ โอ อี ก็นับว่าโกงนะนะ แถมวงกว้างด้วยนะ นี่ โอ้โห ยาวๆครับ เพลินๆไปนะ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับเจ้าสามตัวนี้เดี๋ยวผมก็ขอเล่นนะครับ ขอเล่นแบบไม่ไม่ได้อัดนะ เพราะว่า น่าจะเสียเวลานะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็ ขอปิดคลิปเลยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ